สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Stardew Valley นะครับ ก็สำหรับใน part นี้ก็เป็น part ที่หกนะครับ ในวันเสาร์ที่หก ตอนนี้ก็เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็อ่ะ ตื่นกันได้ เอ้าไม่ใช่ละ เฮ้ยมันเฮ้ยมันจัดได้เหรอนะนะเล่นแล้วผม โอเคนะครับ ก็วันนี้ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สองพันหนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อกระเป๋า นะครับ โอเค เดี๋ยวดูพยากรณ์อากาศก่อนนะ อะไรเนี่ย ปิดทีวีเหรอ เอ้าพยากรณ์อากาศนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศนะจ๊ะ วันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้มีแดดสดใส วันพรุ่งนี้นะครับ แต่ไม่ใช่วันนี้ใช่ไหมนะ วันนี้ อ่ะ มีอะไรอีก เฮ้ย อ๋อ พยากรณ์นิเวศ วันนี้เหล่าวิญญาณค่อนข้างกระวนกระวายเล็กน้อยนะครับ โชคไม่อยู่ข้างคุณ ทำไมอ่ะ โชคไม่อยู่ข้างเรา โอเค ลุยกันเลยนะฮะ เฮ้ย เอ้า เอาแล้วเหรอ แน่นอน กินแล้วเนี่ย <laughs> กินแล้วได้อะไรเนี่ย พืชเป็นชิป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ไปร้านค้าดีกว่านะ ตัวนี้มีเคสใหม่ เฮ้ย อ๋อ ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ได้รับละ อีกรอบดิ มีเคสใหม่ก่อสร้างเล้า นะครับ แล้วก็ ประดิษฐ์ไล่กา หุ่นไล่กานะ โอเค เอ๊ะ ตัวนี้คุณลวิทย์ เห็นมันแทงตาชะมัดเลย โอเค ตัวนี้น่าจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าใน part ที่แล้วเราเข้าไปตรงนี้แล้วเนาะ ใช่ไหม ที่เข้าไปดูหนูอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค เก้าโมงจ้ะ มันเปิดเก้าโมงอะจ้ะ โอเค เฮ้ย แต่ว่ามันก็จะเก้าโมงแล้วนี่หว่า อืม เดินดู มีของป่าให้เราเก็บรอหรือเปล่านะฮะ โอเคนะฮะ มาถึงแล้ว เอออ๋อ ตัวนี้เป็นเมล็ดนะครับ ผมว่าจะซื้อโปเตโต้ไปปลูกซะหน่อยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ เราต้องมาซื้อกระเป๋านี้ก่อน จัดไปจ้ะ ไม่มีตังค์ละ คุณได้รับ โอเค ช่องเก็บของ ยี่สิบสี่ ช่องนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไงครับ เพิ่มมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเก็บของได้มากขึ้นนะ ตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่ สองร้อยห้าสิบสาม นะ เดี๋ยวผมจะซื้อโปเตโต้ดีกว่า แต่มันได้มีเยอะนะ แผ่นชิปอันนี้มันก็ผักกาดนะ อืม ถ้าเราซื้อตอนนี้เราจะได้ เออ ขายไปก่อนแล้วกัน เราจะได้ประมาณ เราจะได้ หกอันป่ะ ได้เจ็ดอันนะ โอเค กลับไปปลูกดีกว่านะครับ ต้องฟาร์มของนะผมว่านะครับ ต้องฟาร์มของเพิ่มแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอดูรุ่นนี้ก่อน ตัวนี้เรา ใช่ไหมห้าสิบหรอ อ๋อ นี่ไงครับ มันจะบอกว่าวัสดุต้องใช้นะ ตัวนี้อะไร งานประดิษฐ์วูด รั้วนะครับ พวกรั้ว พวกโคมไฟนะ ตัวนี้อะไรเนี่ย กองไฟเหรอ อืม โอเค เข้าใจละ สแน็ค คือเราต้องเอาของมาคราฟใช่ไหม ตัวนี้อะไร ของตกแต่งนะ ตัวนี้เป็นชุดเหรอ อืม จดหมายนะครับ นี่ผมก็ไม่เคยเปิดดูนะ ตัวนี้คือพืชที่เราไปได้มาใช่ไหม เป็นเหมือนของสะสมนะ โอเค เข้าใจละนะฮะ รับทราบนะจ๊ะ ทีนี้เราจะปลูกใช่ไหม ปลูกโทมาโต้นะ เอาจอบกัน เดี๋ยวผม เอ้า เดี๋ยวขุดเพิ่มก่อนนะ ผมจะต้องทำอันนี้เพิ่ม ปึ๊บ เรามีโทมาโต้ตรงนี้ใช่ไหม อืม อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เพิ่มอีกสักหน่อย ผมต้องการแยกมันออกจากกันนะ อืม แปลงผักหน้าบ้านนะจ๊ะ โอเค ปึ๊บ ครบนะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำสักหน่อย ตัวนี้ก็ต้องรดน้ำนะจ๊ะ โอเคนะครับ เวลาที่เหลือ เราก็เก็บวัตถุดิบสักหน่อยนะครับ มาเคลียร์ฝั่งนี้หน่อยนะอืม โอเค ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ออก ใช้เคียวดีกว่านะ ใช้เคียวเคียวหญ้านะมัน มันจะได้ไม่เสียพลังนะ เฮ้ย ต้องเคลียร์ตรงนี้วะ เคลียร์หน้าบ้านกัน โอ้ได้ของวิเศษหรือเปล่า มันมี มันมีของวิเศษหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเคลียร์นะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน ก้อนนี้เนี่ยราคาแพงนะ โอ้นี่เคียวยาก อืม เคลียร์หน้าบ้านออกละ ตรงนี้ ไม่พอ ไม่มีความสามารถพอ หินเยอะ ตรงนี้ หินเยอะนะ ต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์นะฮะ อุ้ย หญ้าเยอะนะเนี่ย อุ้ย หินเยอะนะครับ แล้วมันจะตี มันจะตีเข้าไหมเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว อุ้ย อย่างเยอะ ฟาร์มเราก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ อืม ปึ๊บปึ๊บ ได้อะไรบ้างมี มาฝั่งนี้ ตัวนี้เราก็เคลียร์ไปพอสมควรแล้วนะ ขึ้นมาข้างบนนะก็จะเป็น โอเคนี่ก็แปลงผักเรานะ ผมว่า สักหน่อย เฮ้ยหมดละ อืมคราฟอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวดู อ๋อมีไฟมีอันนี้คืออะไรเนี่ยสโตนป้ายหินนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้นะ อืมโอเคนะ น่าจะขายก่อนเนาะ <laughs> โยนจะโยน โยนไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้ยังขายไปก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ดึกละ น่าจะต้องกลับไปพักหน่อยนะ แน่นอนจ้ะ ขุดเหมืองเลเวลหนึ่งแล้วจ้านะครับเราสามารถ craft cherry bomb ได้แล้วนะจ๊ะ cherry bomb นี่คือระเบิดระเบิดเชอร์รี่ใช่ไหม เฮ้ยขายอะไรได้บ้างเฮ้ยมีตังค์แล้วจ้ามีตังค์แล้วมีตังค์แล้ว โอเคนี้ขายได้อุ้ยต้องร้อยห้านะเฮ้ย ขายอะไรได้บ้างไม้นะครับสองร้อย แล้วก็ โอเค วันที่เจ็ดนะครับในฤดูใบไม้ผลินะ เฮ้ยมีรายการนี้ด้วยเหรอ พยากรณ์อากาศก่อนเลยจ้ะ วันนี้อากาศเป็นไงมีแดดทั้งวันนะจ๊ะท้องฟ้าแจ่มใสโอเค ราชินีอาหารสวัสดีจ้า เจ๊เป็นราชินีแห่งอาหาร วันนี้เจ๊จะมาสอน ตำราลับเหรอ มีตำราลับด้วย ผัดผัก อะไร stir fry อะไรเนี่ย วิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการทำอาหารนะเหรอ การผัดไงล่ะ เอาผักลงไปในน้ำมันงาเล็กน้อยแล้วอย่าลืมใส่ขิงนะ และกระเทียมสด ทีนี้ก็สูดอากาศลึกๆนะ โอเค ข้าวผัดปะ เมื่อกี้นะฮะ ผมว่ามันน่าจะข้าวผัด จดหมายใครเนี่ย โรบินเองนะครับ ฉันรู้สึกว่ารอบฟาร์มของเธอมีหิน และเกล็ดและกากเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าเธอมีมากเกินไปแล้วก็ เธออาจจะอยากให้ฉันสร้างบ่อเก็บ เก็บน้ำให้เธอก็ได้นะ บ่อเก็บน้ำเนี่ยสามารถ วางทุกที่บนฟาร์มของเธอเลยล่ะ และทำประโยชน์ด้วยการเติมน้ำบัว รดน้ำของเธอไงล่ะ เมื่อเธอพร้อมแล้ว แวะมาที่ร้านของฉันนะคะ ใช้หินเจ็ดสิบห้าก้อน หนึ่งพันนะจ๊ะ โอ้ตายละ มีสี่ร้อย เอาไว้ก่อนนะ อืม เอาแล้วจ้ะ ฟาร์มเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ตอนนี้เรา มี ผมว่าน่าจะไปซื้อโปเตโต้สักหน่อยวะ เขาบอกว่าเราสามารถ craft cherry bomb ได้นะครับ craft นะครับ ผมดูกัน อ๋อ นี่ไง cherry bomb นะ hopper เคลียร์อีกสักหน่อยนะ จริงต้องเก็บหินนะ เมื่อวานมันตรงนี้ใช่ไหม อุ้ย ดังโพ้เลย โอเค ยังไงก็ต้องเป็นคนเก็บหินก่อน เคลียร์หินตรงนี้ เคลียร์เคลียร์นะ เคลียร์หินกัน อุ้ยดังเคอะ อืม เคียวใช่ไหม โอ้ยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเหรอ เคลียร์ไม่หมดนาที โอ้เคลียร์เท่าไหร่เคลียร์หมดเอ้ยเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ตัดไม้เหรอ ปึ๊บ ไม่ได้นะ <laughs> ตรงนี้ไม่ได้เราก็ถอยนะจ๊ะ อ๋อ ปึ๊บ อันนี้จี้หมดละปึ๊บ ตอนนี้ใช้หนึ่งร้อยใช่ไหม โรบินเป็นช่างไม้นะจ๊ะ แต่ว่า ฟาร์มเรายังใหญ่อะ มีทรัพยากรเพียบเลยฮะ อืม พลังงานจะหมดแล้วจ้า เคลียร์จนจะโล่งหมดแล้วนะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ เม็ดโทมาโต้กันสักหน่อยนะ มันฝรั่งนะครับ ปิดยังเอ่ย โอ้นี่ขายได้นะ น่าจะได้สัก สักหน่อย เดี๋ยวเราไปปลูกไว้ก่อนนะ ไป ปลูกเลยจ้ะ ปลูกเลย ปลูกเข้าไป อ้าวหมดแล้วจ้ะ รดน้ำหน่อยนะ เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยจ้ะ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อกระเป๋าได้แล้วนะครับ นะ กระเป๋าตัวนี้ครับเพิ่มช่องนะ เป็นสิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับ แล้วก็ปลูก มีการเคลียร์พื้นที่เอาหินนะครับ แล้วก็ปลูก ตัวมันฝรั่งด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับใน part นี้นะครับ ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ใน part หน้าเรามาลุยกันต่อนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ